พุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 7 มกราคม 2565 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมหรือโกอานนะครับ วลีธรรม เพื่อกระตุกจิต ตามแบบชาวพุทธเซนนะครับ ซึ่ง พูดเป็นตอนๆนะครับ จากการรวบรวมเรียบเรียงของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่ 121 อีก5ตอนละ 5 ข้อนะครับ วันนี้ 5 ข้อ ขอเริ่มต้นที่ข้อ 698 698 นะครับ ไม่มีสรรพสิ่งใดเป็นสิ่งมีค่า ไม่มีสรรพสิ่งใดเป็นสิ่งมีค่า การที่อาตมาฮวงโป บอกกล่าวแก่เธอ ให้ดูสิ่งต่างๆบนโลก ซึ่งเป็นเพียงวิสัยแห่งการดูด้วยตา สมมุติว่าเธอสามารถดูและเห็นได้ กระนั้นมันก็เป็นแต่เพียงจิตส่วนที่เป็นแสงสะท้อนกลับอยู่ตามสิ่งต่างๆที่เธอเห็นได้ด้วยตาเท่านั้นเอง เธอจะเป็นประดุจดัง เธอจะเป็นประดุจดัง ผู้คนทั้งหลายที่กำลังมองดูหน้าตัวเองในกระจกเงา แม้เธออาจจะเห็นตัวเธอกระจ่าง ชัด หรือมองเห็นเหมือนของจริงทุกอย่าง กระนั้นเธอก็ยังคงเป็นเพียง ผู้มองอยู่ที่เงาสะท้อนล้วนๆเท่านั้นเอง นี่มันมีผลคุ้มค่าอะไรที่ไหนกันเล่า ที่ทำให้พวกเธอต้องวิ่งมาหาอาตมา ห่วงโป นี่คือข้อที่ 698 นะครับ ไม่มีสรรพสิ่งใดที่เป็นสิ่งมีค่า นะครับ ซึ่งเป็นคำสอนหรือหลักธรรมคำสอนของปรมาจารย์ฮวงโปนะครับ ก็คงจะไม่ต้องอธิบายนะครับ ไม่ต้องขยายความ อีกต่อ เพราะว่าเนื้อหาสาระที่ปรมาจารย์ฮวงโปท่านสอนท่านบอกท่านพูด กระจ่างแจ้งอยู่แล้วนะครับ ต่อไปข้อที่ 699 699 นะครับ ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งใด ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งใดนะครับ 699 ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งใด หากว่าตลอดเวลาที่พวกเธอ ฝากตัวเองไว้กับ ด้วยอำนาจของอยู่ดังนี้ พวกเธอก็จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งที่เป็นมายาอยู่ร่ำไป แต่เมื่อไหร่พวกเธอเข้าใจอย่างแท้ ว่าไม่มีสิ่งลี้ลับหรือไม่มีอำนาจของสิ่งใด ที่จะดลบันดาลให้พวกเธอ ต้องเป็นเช่นนั้นหรือไม่เป็นเช่นนั้น จิตของเธอก็จะไม่เป็นทาส ของมายาหรือสิ่งหลอกลวงใดๆ หากแต่เพียงเธอ อ้ามือกว้างทั้งสองมือ เหมือนคนที่ไม่มีอะไรจะปล่อยอีกแล้ว จิตของเธอ ก็จะพ้นจากสภาวะทั้งปวง จิตของเธอก็จะพ้นจาก สภาวะทั้งปวงนะครับ นี่คือ คำสอนของฮวงโปนะครับ ที่ชื่อว่าไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งใดนะครับ ข้อที่699ต่อไปข้อที่700ปริศนาธรรมข้อที่700มีชื่อว่าหลักธรรมที่แท้จริงไม่แท้จริงก็ไม่มี หลักธรรมที่แท้จริงและไม่แท้จริงก็ไม่มี การมีความรู้ต่างๆมากมายหลายประเภทนั้น ไม่อาจจะเปรียบได้กับความสามารถ ในการเพิกถอนเสียได้ซึ่งการแสวงหาทุกสิ่ง หากทำได้เช่นนั้นก็เป็นสิ่งที่เลิศ และจะอยู่เหนือสิ่งทั้งปวง นั่นเป็นเพราะไม่มีหลักธรรมที่แท้จริง และไม่มีหลักธรรมที่ไม่แท้จริง อีกทั้งไม่มีหลักธรรมที่อาจจะพูดกันได้ โดยทางคำพูดและโดยภาษาใดๆ ผู้ใดปราศจากความคิดนึกอย่างเด็ดขาด เรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้มีจิตปกติ ดังนั้น ทุกวันไม่ว่าเดินอยู่หรือยืนอยู่ หรือกำลังนั่งอยู่หรือนอนอยู่ก็ตาม หรือในการพูดทั้งหลายก็ตาม จิตของทุกคนก็ปราศจากการยึดถือสิ่งใดๆ นี่คือข้อที่700นะครับ <coughs> ต่อไปข้อที่701ข้อที่701นะครับ ข้อที่701จงปลดเปลื้องสิ่งที่ จิตคิดปรุงแต่งจนไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในจิต จงปลดเปลื้องสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่งจนไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในจิต เดี๋ยวนี้เรากำลังอยู่ในตอนปลายของระยะ500 ปีที่3นับตั้งแต่พุทธปรินิพพาน เป็นต้นมา นักศึกษานิกายเซนแทบทั้งหมด ได้โน้มเอียงไปในทางยึดถือเสียงและยึดถือรูปทุกชนิด ทำไมพวกเธอจึงไม่ลอกเลียนแบบของเรา โทษครับ ทำไมพวกเธอจึงไม่ลอกเลียนแบบของเราด้วยการปลดเปลื้องความคิดปรุงแต่ง ออกไปจากจิตให้สิ้น เสมือนมันไม่ได้มีอยู่ในจิตแต่ประการใด หรือว่าเสมือนมันเป็นไม้ผุๆชิ้นหนึ่ง หรือเสมือนมันเป็นหินก้อนหนึ่ง หรือเสมือนมันเป็นกองขี้เถ้าที่จืดชืดกองหนึ่ง นี่คือข้อที่701นะครับ จงปลดเปลื้องสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่ง จนไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่ในจิต ต่อไปข้อ702การตรัสรู้ที่สมบูรณ์ที่สุด นะครับ ข้อที่702หรือข้อที่6ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมจะอ่านในวันนี้นะครับ การตรัสรู้ที่สมบูรณ์ที่สุด ข้อที่702พวกเธอจำเป็นต้องหลีกเลี่ยง จากคำสอนเรื่องความมีอยู่แห่งสรรพสิ่ง และเรื่องความไม่มีอยู่แห่งสรรพสิ่งให้หมดสิ้น อีกทั้งพึงเข้าใจอย่างซึมซาบ ว่าจิตนั้นเหมือนกับดวงอาทิตย์ มันอยู่ในความว่างตลอดนิรันดร และมันส่องแสงตามธรรมชาติของมันเอง มันส่องแสงโดยไม่ตั้งใจจะส่องแสง นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเธอ สามารถที่จะทำให้สำเร็จได้ โดยปราศจากความภาคเพียรหรือไม่ภาคเพียร แต่เมื่อเธอ บรรลุธรรมถึงขั้น ที่ไม่มีความยึดถือต่อสิ่งใดหมด แล้ว เธอก็จะเป็นผู้ที่กระทำอยู่เสมือนที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านกระทำ และนี่คือการตรัสรู้ที่สมบูรณ์ที่สุด นี่คือข้อที่702นะครับหรือข้อที่6ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับอ่านในวันนี้นะครับ การตรัสรู้ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็คง ไม่มีอะไรที่จะต้องอธิบายขยายความนะครับ การตรัสรู้ที่สมบูรณ์ที่สุด ขออ่านซ้ำอีกสักครั้งนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ ท่านผู้ฟังฟังแล้วจะได้เข้าใจจะได้ ตามทันนะครับ พวกเธอจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงจากคำสอนเรื่องความมีอยู่แห่งสรรพสิ่งและเรื่องความไม่มีอยู่แห่งสรรพสิ่งให้หมดสิ้น อีกทั้ง พึงเข้าใจอย่างซึมซาบว่าจิตนั้นเหมือนกับดวงอาทิตย์มันอยู่ในความว่างตลอดนิรันดร และมันส่องแสงตามธรรมชาติ ของมันเอง มันส่องแสงโดยไม่ตั้งใจจะส่องแสง นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเธอ สามารถที่จะทำให้สำเร็จได้ โดยปราศจากความภาคเพียรหรือไม่ภาคเพียร แต่เมื่อเธอบรรลุธรรมถึงขั้นที่ไม่มีความยึดถือต่อสิ่งใดหมดแล้ว เธอก็จะเป็นผู้ที่กระทำอยู่เหมือนที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านกระทำและนี่คือการตรัสรู้ที่สมบูรณ์ที่สุด นะครับ วันนี้ก็ อ่าน6ข้อ เป็น1ตอนนะครับคือตอนที่121เอาละครับ หากท่านฟังแล้วเกิดข้อสงสัยเกิดความ ไม่เข้าใจหรือต้องการที่จะแลกเปลี่ยน ความคิดความเห็นในสิ่งที่ในเรื่องราวที่ผมได้อ่านทั้งหมดนะครับ โปรดโทรศัพท์ไปติดต่อไปคุยกับผมได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ